สวัสดีครับ ผมกอล์ฟ ซัวเถานะครับ ใครอยากรู้เรื่องของเก่าของโบราณอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ วันนี้เกี่ยวกับกระเพาะปลานะครับ กระเพาะปลา วันนี้จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับกระเพาะปลา กิมซัวนะครับ เป็นกระเพาะปลาที่แพงเป็นอันดับที่สองนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างกระเพาะปลากิมซัว มาให้ดู ของจริงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เป็นรูปประสบการณ์ที่ผมเคยซื้อ นะครับกระเพาะปลากิมซัวมานะครับ เราเก็บรูปให้เพื่อนๆดู พอเห็นในหลายๆชิ้นเนี่ยนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันได้ แล้วก็ จะได้จำนะครับได้ว่าเออเฮ้ยประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่ากิมซัวนะครับกระเพาะปลาแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นกิมซัวก็นะครับ ลองศึกษาดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ นี่ครับมีโอกาสได้ซื้อกระเพาะปลากิมซัวมาหนึ่งตัว นะครับ นี่ครับ อ่านะครับโอเคกระเพาะปลากิมซัวเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เขาจะมีอยู่สองแบบ มีแบบที่เป็นแบนๆนะครับ แล้วก็ แบบที่ นี่นะครับม้วนคอนะครับ เป็นไม้ปิงปอง นะครับ ก็จะมีอยู่สองลักษณะนะครับ ที่ผมได้มานี่เป็นลักษณะแบนๆนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับกิมซัวนะครับ จะเป็นกระเพาะปลาที่ไม่มีเส้นเลือด นะครับ ไม่มีเส้นเลือด ปกติกระเพาะปลาเนี่ยก็จะมีวิธีดูก็คือว่าบางตัวมีเส้นเลือดนะครับ บางตัวไม่มีเส้นเลือด อันนี้เป็นตัวที่ไม่มีเส้นเลือดนะครับ ถ้ากิมซัวจะไม่มีเส้นเลือดนะครับ แล้วก็กิมซัวจะมีหนวด ครับ หนวดกิมซัวจะเป็นป้องๆป้องๆนะครับ เป็นแบนๆเป็นป้องๆนะครับ แล้วก็เนื้อกิมซัวเนี่ยจะเป็นเนื้อลักษณะขวางนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปกิมซัวหลายๆตัวนะครับ ในกรณีที่ หนวดนะครับขาด นะครับกิมซัวเนี่ยเขาจะมีข้อหนวดอยู่ก็จะมีข้อหนวดเนี่ยจะต้องออกมาจากเนื้อเลยนะครับเราออกมาเป็นหนวด นะครับ แต่บางทีเขาก็อาจจะเอาหนวดมาต่อ นะครับ เนื่องด้วยว่าหนวดกิมซัวเนี่ยมีความเปราะบางมากนะครับ บางทีก็ขาดไปก็เอามาต่อ นะครับ บางทีก็เอาของถูกเลย นะครับ เอาของถูกเลยอย่างเช่นพวกเตาโอ หรือว่าพวกตระกูลโงโต้ต่างๆนะครับ ที่เป็นแบนๆลักษณะเป็นแผ่นคล้ายๆกิมซัวเนี่ยเอามาใส่หนวดหลอกให้เป็นกิมซัวก็มี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะตอนนี้เอาเอาที่เป็นกิมซัวก่อนนะครับ นี่นะครับ กิมซัวนะครับ ปลายก็จะมีลักษณะแหลม นะครับ ปลายมีลักษณะแหลม นะครับ ลองเปรียบเทียบเดี๋ยวผมจะให้ดูหลายๆตัวนะครับ จะได้ จะได้คุ้นตานะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ตัวนี้ผมซื้อมานานแล้ว นะครับ อันนี้เล่าให้ฟัง นะครับ ตัวนี้ไปซื้อที่ นู่นนะครับทางหนองคาย นะครับ มีทุกที่นะครับกระเพาะปลา อันนี้เป็นกิมซัว นะ กิมซัว ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ แสงไฟหน่อยนะครับ อ่านี่ครับกิมซัวแบนๆนะครับไม่มีเส้นเลือดนะครับไม่มีเส้นเลือดนะครับ แบนๆไม่มีเส้นเลือด แล้วก็จะมีข้อตรงนี้นะครับ ข้อ เป็นข้อหนวดนะครับเป็นเป็นฐานของหนวดนะครับ นะครับหนวดก็ต้องออกมาจาก ตัวเนื้อเลย นะครับ เนื้อเขาจะมีเส้นลักษณะเป็นแนวนอนเห็นไหมครับ จะมีปีแตกบ้างช่วงกลางนี่ครับเพราะว่าบาง นะครับ เนื้อจะเป็นลักษณะแนวนอน นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูหนวดนะครับ เห็นหนวดไหมครับตัวนี้เหลือลงเหลือหนวดอยู่ นะครับ หนวดเขาจะเป็นแบนๆ เป็นป้องๆนะครับ เป็นแบนๆแล้วก็เป็นป้องๆธรรมชาตินะครับหนวดธรรมชาติไม่ได้หนวดทำนะครับ กระเพาะปลาเนี่ยบางทีเอาเนื้อมาทำเป็นหนวดพวกของที่เขาพยายามลอกเลียนแบบให้ ให้เป็นพันธุ์แพงเอาพันธุ์ถูกมาทำให้เป็นพันธุ์แพง นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ที่ พยายามทำให้เหมือนกิมซัวหรืออะไรพวกนี้นะครับ นะครับ โอเคตัวนี้ตัวแรกนะครับ กิมซัวก็จะมี อ่านี่ผมให้ดูเนื้อนะครับผมให้ดูเนื้อเนื้อกิมซัวตัวเมื่อกี้นะ เห็นเนื้อไหมครับ นี่ลักษณะเนื้อเขานะครับ นะครับ ตรงส่วนที่บางๆก็จะมีรูปิดๆอยู่นะครับ ตัวนี้หนวด โอเค นะครับ ครับตัวนี้ผมซื้อมาหลายปีแล้วนะครับโอเค ให้เพื่อนดูคร่าวๆนะครับ นี่ตัวที่สอง นะครับ ตัวนี้ตัวที่สอง ลองดูนะครับ เห็นไหมครับรูปทรงเขาจะคล้ายๆกัน นะครับ ทรงเขาจะคล้ายๆกัน เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม เห็นอยู่นะครับ จดจำไว้นะครับ อ๋อ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้เพื่อนจะเห็นหนวดค่อนข้างชัด ตัวนี้มันถูกตัดมา ถูกตัดแต่โชคดีว่าเขาตัด ช่วงด้านหัวมานะครับมันก็เลยมีร่องรอยให้เห็นว่าเป็นกิมซัว นะครับ นะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่านะครับ นี่เห็นหนวดไหมครับอันนี้ข้อหนวด ค่อนข้างเก่า นะครับดูให้รูปดูรูปด้านนี้ เห็นไหมครับ ก็ นี่กิมซัว นี่หนาปึกเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็กิมซัว จำให้แม่น นะครับลักษณะจำไม่ยากครับลักษณะ ทรงก็จะไม่เหมือน ไม้ปิงปองทั่วไปเขาจะยาวๆนะครับ อันนี้ก็กิมซัว กิมซัว ตัวนี้ก็กิมซัวนะครับ อันนี้ก็กิมซัว แต่ตัวนี้จะสภาพจะ เละๆหน่อย นะครับ สภาพเละเลยตัวนี้เละเลย ตัวนี้โลนึงโลนึงน่าจะ ไม่เกินล้านนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับสมัยก่อนไม่แพงเท่านี้นะครับ แต่ตัวนี้เละๆเลยตัวนี้ไม่ค่อยสวย นะครับ นี่กิมซัว ชุดนี้ก็กิมซัวนะ โดนหั่นครึ่งมา มันไม่มีอะไรนะครับเป็นกิมซัวหมดเลยนะครับ กิมซัวหมดเลย นะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆกระเพาะปลากิมซัวนะครับ นะครับอันนี้คือคือลักษณะคร่าวๆของกระเพาะปลากิมซัวนะครับแล้วก็คราวนี้เราก็มาคุยเรื่องราคา นะครับกิมซัวเนี่ย ราคาเริ่มต้นเลยอันนี้เราพูดถึงเรื่องของความสมบูรณ์นะครับกระเพาะปลาที่สมบูรณ์ นะครับเริ่มต้นเลยเป็นหลักล้านอยู่แล้วนะครับหนึ่งต่อต่อกิโลนะครับต่อกิโลนะครับถ้าถ้าเกิดว่าตัวมาตรฐานเลยเนี่ยสองขีดสามขีดอย่างเงี้ยครับโลละสองสามล้านแน่ๆครับแต่ว่าได้สี่ห้าขีดขึ้นไปก็ ขึ้นไปโลละสามล้านกว่าแต่คราวนี้ด้วยความ หนวดเขาขาดง่ายแล้วก็ด้วยความที่เป็นกระเพาะปลาเก่าบางทีก็อาจจะโดนหนูแทะบ้างหนวดขาดบ้างราคาก็ลดหย่อนลงมานะครับเรื่องของผิวถ้าเกิดมี มีลา มีด่าง มีดำอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีผลกับราคาทั้งหมดเพราะว่า ราคาค่อนข้างสูงนะครับราคาค่อนข้างสูง นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้ามีกระเพาะปลากิมซัวนะครับอยากขาย อยากสอบถาม อยากรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ นะครับ โทรปรึกษาผมได้นะครับ กอล์ฟ ซัวเถานะครับ จำชื่อนี้ไว้นะครับแล้วลอง ค้นหาดูได้นะครับผมจะพยายาม บอกความรู้เกี่ยวกับกระเพาะปลาของเก่าของโบราณ นะครับเครื่องยาจีน ของสะสมแทบทุกอย่างครับที่ผมพอจะมีความรู้อยู่บ้างนะครับก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะครับ ลองดูนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ